สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Blessing Brain นะครับ ผมแอดมิน Brain ยูทูบเบอร์ที่หน้าตาดีที่สุดในภาคเหนือตอนบนกลับมาเจอกับทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราผ่านพ้นช่วง Worldwide Celebration ของทั้งสองเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงคิวตู้ใหม่ที่จะเข้ามานะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์นั้นก็จะเป็นในส่วนของโกฮัง Ultimate นะครับ ซึ่งผมจะไม่พูดถึงแล้ว เพราะว่าเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนนู้นนะครับ ตอนที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะ แต่วันนี้เราจะพูดถึงตัวใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็คือ ฟรีเซอร์ตัวใหม่นั่นเองนะ เป็นฟรีเซอร์ Angel นะครับ Final Form ด้วยก็เป็นในส่วนของ Dragon Ball Super ที่เข้ามาในตอนอ่า Tournament of Power นะครับ และตัวนี้สามารถแปลงร่างเป็น Golden Freezer ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงความสามารถของเขากันนั้น อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ Blessing Brain ด้วยนะครับ มาก่อนที่เราจะไปดูความสามารถดูความน่าเปิดดูอะไรต่างๆของฟรีเซอร์นะครับ เราจะไปดูท่าไม้ตายของเขากันก่อน ผมบอกเลยว่าสวยมากๆครับ ไปดูพร้อมๆกันเลย ผมเป็นในเราจะเห็นว่าเป็นเวทีของ Tournament of Power นะ โอ้ภาพคมชัดมากครับ เหมือนกับดูการ์ตูนเลยนะ อันนี้คือท่าก่อนแปลงร่างนะครับ เขาเป็นระดับ ที ยู อาร์ เป็นท่า Death Ball นะ ใช่ไหมถ้าผมดูไม่ผิด
究極の進化をご覧なさい。
อันนี้น่าจะแปลงร่างนะครับ เป็น Active Skill นะ อลังการมากนะครับ <laughs> นึกว่าดูการ์ตูน
この金色の体が
เป็นท่าประจำของเขาตอนทุกครั้งที่แปลงร่างในการ์ตูนเลยนะเนี่ย
こけおどしではないことを教えて差し上げましょう。
คือถอดมาแบบ อืม หล่อเชียวนะครับ <laughs> ฟรีเซอร์ หล่อหรือสวยวะ เป็น Death Beam ยิงใส่ท็อปโปะนะครับ แล้วก็ Death Beam รัวๆ อืม ท่านี้ท่าอะไรอ่านไม่ทัน <laughs> Golden อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็จบแล้วนะครับผม ก็สำหรับท่าของฟรีเซอร์นะก็จะมีแค่สองท่าเท่านั้นนะครับ ท่าก่อนแปลงร่างแล้วก็ท่าหลังแปลงร่างเป็น Golden Freezer นะครับ ก็แต่ว่าความเด่นของเขาคือตอนแปลงร่างนั่นเองนะโคตรเท่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูความสามารถของ Golden Freezer ตัวนี้กันนะครับ ว่าเขาเก่งอย่างไรควรเปิดแค่ไหนนะครับ แล้วก็ปลดเส้นทางทางไหนดีนะครับผม มาสำหรับ Golden Freezer ตัวใหม่นะครับ ชื่อของเขานั้นคือ Freezer วงเล็บ Final Form นะครับ แล้วก็วงเล็บ Angel ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอืมไม่ค่อยซ้ำกับตัวไหนเลยนะ ไม่ค่อยซ้ำกับตัวไหนเลยนะครับ ก็เราจะเห็นว่าซ้ำกับ มีแค่ตัวเดียวในเกมนะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะได้อัพเป็นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเปิดไม่ได้ก็ใช้ตัวนั้นได้นะ แต่ถ้าเกิดใครเปิดได้ก็ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเก่งกว่าแน่นอนนะครับ เป็นตัว Dokkan Fest นะ ระดับสูงสุดแค่ ที ยู อาร์ นะครับ Transcend Ultra Rare นะใช่ไหม ยู อาร์ มันคืออันนี้ใช่ปะ <laughs> ก็ ไม่ถึง แอล อาร์ นะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครที่เก่งแน่นอน มาดู Leader Skill กันก่อนนะครับ เป็นครั้งแรกที่ตัว X เอ้ยตัว Dokkan Fest นะครับ ตัว Dokkan Fest ที่ ไม่มี Leader Skill ใหม่โผล่เข้ามานะครับ เป็น Leader Skill ของ Resurrect Warrior นะครับ แล้วก็ Other World Warrior นะครับ ซึ่งเป็น lead เก่าทั้งคู่นะ เหมือน Golden Freezer ตัวเก่า แล้วก็เหมือนโกคูร่าง สาม สีม่วงนะครับผม คีบวก สี่ เอช พี Attack Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้มาแบบ ดาดๆเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ก็แล้วแต่ว่าจะชอบกันแบบไหนนะครับ ตรงนี้สำหรับ Leader Skill นั้นถ้าเกิดใครเปิดไม่ได้ เราก็จะแนะนำว่ามันสามารถใช้ตัวละครเก่าๆ ในการนำ lead เหล่านี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น Leader Skill ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่สำหรับ Freezer ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ เราไปดู Super Attack กันต่อนะครับ นี่ตัวนี้นะครับน่าสนใจเพราะว่าเขา Raise Defense และ โจมตีแบบ Immense Damage แล้วก็ Seal Super Attack ด้วยนะครับ Raise Defense ตรงนี้ไม่มี turn ระบุ เพราะฉะนั้นแปลว่าเขานั้น Stack Defense ได้นะครับสำหรับร่างแรกก็ น่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่า Freezer ก็ยังคงเป็นตัวที่แท้งดี อยู่นะครับ เราเห็นตรงนี้แล้วก็มองได้ว่าเป็น Raise Defense ก็เพราะฉะนั้น บอกเลย <laughs> เป็น Addition Attack ก็น่าจะดีที่สุดนะครับ ก็คือตีเบิลไว้นะ เดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งผมขออ่าน Passive ของเขากันก่อน มาดู Passive Skill ครับผม Attack และ Defense บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอันนี้ไม่มีเงื่อนไขนะครับ แล้วก็เพิ่ม Attack และ Defense อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้า turn หลังจากที่โดนโจมตี แล้วก็มีโอกาส ปานกลางที่จะหลบการโจมตีของศัตรูนะครับ ปกติตรงนี้มันจะต้องมีเขียนว่า อ่า Super Attack ด้วยนะ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะหลบ Super Attack ได้หรือเปล่า <laughs> ก็น่าจะได้แหละนะ ก็คือหลังจากโดนโจมตีแล้ว ห้า turn เนี่ย พลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอมีโอกาสที่จะหลบด้วย ดังนั้นทุกครั้งที่โดนตี ทุกครั้งที่โดนตีเขาก็จะมีโอกาสมากขึ้นไป ห้า turn ห้า turn อย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่ไม่ชัวร์นะครับตรงนี้ เป็นความสามารถแบบ แบบใหม่นะ ต้องรอดูหลังจากเรา gameplay ไปแล้วนะครับผม มาแล้วก็ ศัตรูที่โดนโจมตีนะครับ Attack และ Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย Attack และ Defense ลบเพิ่มพลังโจมตีศัตรูทำไมล่ะ ลบพลังโจมตีและศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ อืม ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะแพรวๆนะครับ สามารถลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของศัตรูได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ทุกครั้งที่โจมตีนะครับ ไม่ต้องเป็น Super Attack ก็ได้ แต่ Super Attack นั้นเขาสามารถ seal ห้ามไม่ให้ศัตรูโจมตีเป็นท่าไม่ตายได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Stack Defense ได้ด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใช้งานได้แน่นอนนะครับ เป็นตัวที่มีประโยชน์ต่อทีมแน่ๆแล้ว <laughs> สำหรับ แล้วก็ อยู่ในทีมของ Tournament of Power ซะด้วยนะ เพราะฉะนั้น สำหรับคนที่ชอบเล่นนะครับ ตัวนี้เก่งกว่า Golden Freezer ตัวสีม่วงตัวเก่าแน่นอนนะครับ คนที่ชอบเล่นทีมของ Goku and Freezer ที่เป็น Tournament of Power อ่า Universe เซเว่น นะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้นะ เก่งเลยแหละ และเรามาดู Active Skill ครับ ก็คือ Transformation นะครับ ก็คือการแปลงร่างเป็น Golden Freezer นั่นเอง และตรงนี้ผมอ่านมาแล้วว่ามันไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับ เราอยากแปลงเมื่อไหร่ก็แปลงได้นะครับ เมื่อเข้า turn ที่ ต่อสู้นะครับ ก็คือแปลงร่างใน turn ศัตรูไม่ได้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แปลงร่างใน turn ศัตรูไม่ได้ แปลงร่างใน turn เรานะ ก็ สามารถแปลงร่างได้ แปลงร่างได้ตลอดนะครับ เอ้ย ลิ้นเริ่มพันกันนะ <laughs> เรามาดูความสามารถหลังจากแปลงร่างกันนะครับ แน่นอน Leader Skill เขาไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แต่ว่า Super Attack นั้นเปลี่ยนจาก Stack Defense นะครับ มาเป็น Massively Less Attack หนึ่ง turn นะ ไม่ stack นะครับผม เพิ่มพลังโจมตีอย่างมหาศาลนะครับ แล้วก็ cause immense damage นะ ก็เปลี่ยนจากตัวที่ตั้งรับสำหรับแปลงเป็น Golden Freezer แล้วก็จะทำให้เขาโจมตีแรงขึ้นนะครับสำหรับ Passive Skill Attack และ Defense บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีและ Defense อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีถ้าไม่ตายนะครับ แล้วมีโอกาส Great Chance นะครับ สูงที่จะ stun ศัตรูด้วยนะครับ โว้แล้วก็มีการลดทอน damage receive ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับเอ่อต้องบอกว่า ตรงนี้แอบกักอยู่นิดๆนะครับ เนื่องจากว่าเขาแปลงร่างตัวเองเป็น Golden Freezer แล้วเขาเปลี่ยนจากตัวที่เป็นแท้งเนี่ย เป็น ตัวโจมตีนะครับ เป็นเพิ่มพลังโจมตี แต่ว่า ถ้าเกิดเราแปลงร่างช้าเนี่ย เราแปลงร่างสำหรับเกมยาวๆนะครับ พลังป้องกันทั้งหลายเนี่ยก็ยังคงอยู่นะ เพราะว่าเขาบวกค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตรงนี้ แล้วก็ ก็ยังเป็นคงเป็นตัวแท้งอยู่ดี <laughs> ก็ยังคงเป็นตัวแท้งอยู่ดีนะครับ แล้วก็ยังไม่พอเขามีโอกาสสูงมาก Great Chance นะครับ to stun enemy นะ อืม ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ stun สอง turn เหมือนปกตินะครับ ก็คือ stun ใน passive มักจะ stun เป็นหนึ่ง turn นะครับ ก็คือพอหมด turn ปุ๊บศัตรูก็จะหลุด stun นะครับ แปลว่าเขาเหมาะที่จะยืนเป็นตัวที่ สอง แล้วก็ไม่โดนโจมตี แต่ว่าจริงๆแล้ว เมื่อเรา stack พลังป้องกันมาแล้วเนี่ย ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหลบการโจมตีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็แอบแอบใส่มาแบบเกินจำเป็นไปนิดนึงนะสำหรับตรงนี้ แล้วก็ยังไม่พอ reduce damage received by ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือลดพลังอ่าลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเลือดต่ำกว่าครึ่ง เรา stack พลังป้องกันมาแล้ว แต่ว่ายังมีลด damage อีกนะครับ แปลว่าถ้าเกิดเรา มันอยู่ที่การใช้งานแหละนะครับ มันมีประโยชน์แน่ๆแหละสำหรับ skill ต่างๆวันนี้ แต่ผมมองว่ามันเกินจำเป็นไปสักหน่อยตรงที่ว่ามันลดเพิ่ม stack มาแล้ว พอแปลงร่างปุ๊บอ่าลด damage นะครับผม แต่ skill อื่นๆ คือการเพิ่มพลังโจมตีอะไรเงี้ย ผมว่ามัน ออกมาแบบ อ่าเรียกว่าเกินจำเป็นหรือว่ากักนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือไปไม่สุดทางนะ ก็ แต่แต่ละ skill นั้นมีประโยชน์ค่อนข้างสูงนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ ความสามารถของ Golden Freezer ตัวใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยเก่งเก่งมากๆเลยมาแบบแพรวๆทำได้ทุกอย่างนะครับ ทั้ง seal ถ้าไม่ตายศัตรูลด damage stack พลังป้องกันรวมถึง stun ด้วยหลบได้อีกนะครับ ก็คือทุกอย่างความสามารถที่เราต้องการในตัวละครหนึ่งตัวในเกมนี้เนี่ย Golden Freezer ตัวนี้ใส่มาหมดนะครับ แต่ว่ามีความแบบเหลื่อมล้ำนิดๆหน่อยๆมีความกักนิดๆหน่อยๆมีความเกินจำเป็นนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้อย่างไรดี ก็อยู่ที่ คนใช้นะครับผมอยู่ที่คนใช้ว่าจะเลือกใช้ยังไงนะสำหรับคนที่ถามว่าถ้าเกิดผมเปิดได้เกินหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ปลดเส้นทางทางไหนดีเนี่ยเราโชคดีมากนะครับ เปิดหนึ่ง multi ได้สองตัวเลย ผมก็ต้องยืนยันคำเดิมนะครับว่าตัวนี้เนี่ยอัดไปทาง Addition Attack จะดีที่สุดนะครับ ก็คือให้ตีเบิลนะครับ แล้วก็ใส่เป็น critical hit ไว้หน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาไม่มีบวก critical hit นะ ก็ใส่ critical hit ไว้ หรือว่าครึ่งๆก็ได้นะครับ ผมก็สามารถใช้งานได้ดี เวลาแปลงร่างแล้วก็จะทำให้โจมตีได้แรงขึ้นนะครับ ผมสำหรับตู้นี้ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Dokkan Fest ธรรมดานะครับ เป็น Dokkan Fest ธรรมดา ซึ่งไม่ใช่ตู้ฉลองอะไร เราต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าหน้าตู้ของเขาเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับเอ่อก็ อยู่ที่ว่าหน้าตู้ของเขามีตัวให้เรา ลุ้นได้เยอะแค่ไหนนะครับถ้าเกิดหน้าตู้ออกมาแล้วแล้วเรามีตัวละครเหล่านั้นเยอะแล้วนะครับ บางทีตู้นี้เราอาจจะข้ามได้ เพราะว่า อีกอาจจะต้องเก็บเพชรไว้การเฉลิมฉลองต่างๆนะครับที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะห่างถ้าเกิดเรามองเฉลิมฉลอง ที่ใกล้ที่สุดนะครับนั่นก็คือฉลองหกปีเลย <laughs> ก็อยู่เดือนกุมภาพันธ์นู่นนะครับก็ไกลหน่อยนะครับจะเป็นปีใหม่ก็ อืมอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดมากมายขนาดนั้นนะครับสำหรับตู้นี้ยังเป็นช่วง free time ที่เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเราอยากได้แค่ไหนแล้วก็เปิดได้แล้วยังไม่ใช่ช่วงที่บีบหัวใจสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ตู้นี้ใครอยากเปิดเปิดได้ครับผมไม่ต้องซีเรียสมากนะครับเรายังมีเวลาเก็บเพชรอีกมากมายนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะ ส่วนใครที่รู้สึกว่ามันเป็นตู้ธรรมดามันจะเป็นตัว ที ยู อาร์ เราไปลุ้น แอล อาร์ ดีกว่า ก็ เก็บเพชรไว้นะครับผมเพราะว่ากลางเดือนนี้ก็จะมี แอล อาร์ ตัวใหม่โผล่มาอีกแน่นอนก็น่าจะเป็น Tournament of Power อีกหรือเปล่าก็ยังไม่ชัวร์นะครับ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับความสามารถความน่าเปิดแล้วก็ การปลดเส้นทางของ Golden Freezer นะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ Blessing Brain ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ